สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดแมวกับ Adi นะคะ วันนี้นะคะเข้าครัวกันอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้ we will do competition
ใช่ครับ
<laughs> competition about Thai food นะคะ แล้วก็ Swiss food หรือว่า European food นั่นเองค่ะ คืออาหารที่แมวจะทำนะคะ ก็เป็นอาหารที่คนไทยเราก็กินได้นะคะ แล้วก็เอเชียในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็มีด้วย I just explained that um, today for my Adi I will do fried rice with pork and how about your menu คะข้าวผัดหมูนะคะแมวทำข้าวผัดหมู
My menu will be mashed potato uh, with some sausage on a onion sauce.
โอเคค่ะ ก็เป็นมันบดแล้วก็ไส้กรอกเนาะแล้วก็มี onion sauce right?
ใช่ครับ
ว้าว เอาจริงๆแล้วนะ เมนูเนี้ยเขาทำอร่อยมาก Adi ทำอร่อยมาก
ใช่ครับ
อร่อยมาก But no, today I gonna win. <laughs>
I will lose.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ We gonna start with your uh, menu first, okay?
โอเคครับ
โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเมนูของ Adi มันบดไส้กรอกแล้วก็ซอสหอมหัวใหญ่นั้น จะมีรูปร่างหน้าตาและมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้าง แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเมนูข้าวผัดหมูของแมวค่ะ เจอกันค่ะ Go!
Let's go.
อันนี้นะคะก็เป็นมันฝรั่งที่ต้มแล้วนะคะ Adi ต้มทิ้งไว้นะคะ ให้มันเย็นนะคะ แล้วก็กระเทาะเปลือกออกแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ของ Adi ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ มีมันฝรั่งต้มที่ปอกเปลือกแล้วนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ที่หั่นซอยเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีไส้กรอกที่เราซื้อมานะคะ เป็นไส้กรอกซิเวร่าหนึ่งอันนะ เป็นไส้กรอกใหญ่นะคะ ไส้กรอกหมู แล้วก็มี sausage อันนี้ค่ะ นี่คือนำเสนอมาก อันนี้คือเป็น traditional sausage ที่แม่ของ Adi ทำเองนะคะ แล้วก็เราก็เอามาใส่ freeze ไว้ จากนี้ไปเราจะไปทำ mashed potato กันค่ะ What are you doing right now คะ
I have to make it small.
อือหือ
So I need some milk now
ก็ใส่นมลงไปนะคะ
to make it softer.
นมสดลงไปนะคะ
Margarine.
อือหือนิดน้อย
ใช่นิดหน่อย
Next is
Sausage and with so we need some oil.
โอ เคค่ะ Can I try คะ Can I try some?
Cervelat.
Yes. Can I try Cervelat, please? ร้อนไหม
ร้อนครับ
อื
อร่อยไหมครับ
ม Perfect. ตอนนี้นะคะก็ไส้กรอกนะคะหอมดีมากแล้วนะคะ แล้วก็จะมีแบบน้ำจากไส้กรอกนะคะไหลออกมาเนาะ Adi เขาก็จะผัดหอมลงไปแล้วค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมหัวใหญ่สุก อันนี้นะคะเป็นซอสนะคะที่ Adi บอกว่ามันเป็นซอสสำเร็จรูปนะคะ ก็จะใช้ซอสนะคะ นิดหน่อยค่ะ ผสมกับน้ำร้อนนะคะ ก็ชงกันในแก้วแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะเอาเป็นซอสเอ่อในความคิดแมวแมวคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกับ มันน่าจะเป็นเหมือนคนอร์ก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันน่ามันมันเป็น feeling เหมือนแบบคนอร์ก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ กลิ่นหอมมากเลย You make me feel hungry your menu. อันนี้เขาบอกว่านะคะ สูตรของเขานะคะ จะต้องใส่ red wine ด้วยค่ะ ก็ใส่ red wine ไปนะคะ พอแบบสักประมาณสักสองแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กินไปเมาไปนะคะ ไม่ใช่ ก็ใส่ไปนิดนึงค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมของไวน์องุ่นนะคะ Can we use also white wine?
No, red wine I use for this one.
Or the red wine? อืมโอ้กลิ่นนัวมากเลยค่ะท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องคะ Smelling good. ตอนนี้นะคะก็ในระหว่างที่รอ Adi นะคะ แมวก็ปอกปอกออกปอก แล้วก็ปอกผักนั่นนู่นนี่นั่นคือจริงๆแล้วข้าวผัดหมูก็จริงแต่ว่าเป็นคนชอบผักค่ะ ก็เลยจะใส่ผักนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวทำเมนูข้าวผัดหมู อาหารไทยของเราค่ะ สู้เขาไม่ถอยนะ Your menu is finished.
Yes, it's finished now.
โอเคค่ะ Show us.
Okay, I show you.
Wow. อันนี้เป็น mashed potato นะคะ ที่ทำไปเมื่อกี้นะโอ้ creamy มาก น่ากินมากเลยอะแมวชอบมากไม่รู้ใครชอบเหมือนกันบ้าง And sausage with onion sauce creamy with red wine smelling very good.
นะครับ From the red wine.
อืม เดี๋ยวเรามาจัดจานนะคะ ขึ้นโต๊ะกันเนาะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพบกับเมนูของแมวเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดของแมวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาขึ้นโต๊ะกันนะคะ แล้วมาชิมกันเลยค่ะว่า อาหารฝรั่งกับอาหารไทยง่ายๆแบบนี้อันไหนจะเด็ดกว่ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะ สองเมนูของเราวันนี้นะคะ จะขึ้นโต๊ะนะคะ เมนูฝรั่งนะคะ เมนูนี้ก็คือไส้กรอก traditional นะคะ กับ mashed potato นะคะ มันฝรั่งบดนะคะ กับน้ำเกรวี่นะคะ ซอสหอมใหญ่และไวน์แดงนะคะ กับเมนูนี้ค่ะ อาหารไทยง่ายๆนะคะ ข้าวผัดหมูนะคะ กับผักเครื่องเคียง ดูจากรูปร่างหน้าตาเฉยๆนะ ดูจากรูปร่างหน้าตาเฉยๆเนี่ย คุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง ให้จานไหนชนะคะ ให้ Adi ชนะกดหนึ่ง ให้แมวชนะกดสองค่ะ น่ากินทั้งคู่เลยอะเนาะ กดหนึ่งนะคะ จานนี้ชนะกดสองค่ะ มาค่ะ Let's we try ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวกินของใครของมันก่อนนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดนะคะข้าวผัดของแมวนะ ตอนทำคือแบบว่าไม่ได้ชิมเลย ปรุงรสแบบมั่วๆ
อร่อยครับ
Okay, now I try mine and then you exchange.
Mhm.
อืม feel แบบว่าข้าวผัดหมูตลาดโต้รุ่งอะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่ ลืมอะไรรู้ไหมคะ ลืมน้ำพริกน้ำปลา เดี๋ยวทำค่ะ เดี๋ยวทำค่ะ Can I try?
Mhm.
You try mine.
Mhm.
นี่ของ Adi นะคะ
อืมอร่อยครับ
อร่อยไหมคะ
นะครับ
You speak louder.
อร่อยมากๆครับ
Mm. Okay. Now time for give the points.
Mm-hmm.
How many points you give for yourself?
What's the scale?
Ten.
One to ten.
Mm-hmm.
Mm. Mine is maybe like a seven.
Why? Why seven?
Because yours is very, very tasty. Fried rice.
So how much for the scale do you give it to me?
I give you, I think ten cannot give. ten must be like very perfect.
Restaurant.
It's nine for sure.
ให้อาหารจานตัวเองเจ็ด ให้ข้าวผัดหมูบ้านๆของเรา อาหารไทยกินง่าย ตั้งเก้าคะแนน เห็นไหมคะ ครัวไทยนี่ดังไกลไปทั่วโลกจริงๆนะคะ So you like my um fried rice?
ใช่ครับอร่อยมากๆครับ And you? How about your points?
For me?
Mm-hmm. For my food and your food?
I give you um, seven.
<laughs>
The same idea.
ใช่ครับ It's okay.
Okay. But this, can I give more than you?
It's same. Yes. <laughs>
My fried rice, I give myself ten points.
And one two two.
<laughs>
<laughs>
Yeah, exactly. Which might be more favor?
Fried rice is much more flavor.
อืมข้าวผัดชนะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ข้าวผัดของแมวนะคะ ก็ได้ สิบเก้า คะแนนนะคะ แล้วก็มันบดกับไส้กรอกของอาร์ดี้นะคะ ได้ สิบสี่ คะแนนนะคะ อันนี้คือจากเราสองคนชิมนะ ไม่ได้เข้าข้างฝีมือตัวเองนะ แต่ว่าข้าวผัดหมูมันอร่อยจริงๆอะเนาะ คือใครๆก็กินได้ แล้วทุกๆคนล่ะคะ please give us a point even you not try before but just check it out from the from the video clip from the photo ก็คือดูแค่จากรูปอะค่ะ ว่าให้ใครอ่านของอาร์ดี้นะคะ กดหนึ่งค่ะ อ่านของแมวนะคะ กดสองค่ะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยร่วมสนุกกันนะคะ เล่นเป็นกำลังใจกันเนาะในอนาคตถ้าเกิดว่าเราเติบโตนะ เราอาจจะแบบมีของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์ส่งไปให้ทุกคนที่เล่นเกมกับเราด้วยนะคะ แต่ตอนนี้คือมาเล่นเกมกันก่อนเนาะขำๆ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แมวกับอาร์ดี้ we will go back to continue about
Mm-hmm.
over dinner
Yeah.
หิวข้าวไหมคะ
ใช่หิวมากครับ
หิวมากไหมคะ
ใช่ครับหิวมากๆครับ อร่อยมากเอ่อข้าวข้าวเอ่อ
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมูครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆครับ
โอเคค่ะ โอเคนะคะ Time to say goodbye นะคะ ขอให้ทุกคนทางบ้านนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะว่าคราวหน้าเนี่ย แมวกับ Adi เนี่ยจะพาไปทำอะไร เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ